สวัสดีครับช่องเกษตรบ้านๆวันนี้นะครับ เราจะพามาดูต้นพญางูจงอาง หรือว่า ว่านพญางูจงอางนะครับ กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ผู้คนกำลังหาปลูกอยู่นะครับ ต้นพญางูจงอางเป็นพืชตระกูลบอนที่ ขึ้นอยู่ตาม ป่าตามเขาทั่วไปนะครับ ชอบ พื้นที่ดินชื้นและแฉะนะครับ ต้นพญางูจงอางหรือว่าว่านพญางูจงอางนะครับ มีลักษณะ ใบ เป็นรูปหัวใจนะครับ ลักษณะของต้น ว่านพญางูจงอางนะครับ ก้านใบจะมีลักษณะ เหมือนเกล็ดงูนะครับ สีเขียว ส่วนตัวต้นนะครับ จะมีลักษณะ ลายนะครับ เป็นลายจุด เป็นกอเลยนะครับ อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีใครมาปลูกไว้ นี่คือดอกของต้นพญางูจงอางนะครับ ต้นพญางูจงอางสรรพคุณ ป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับ แล้วก็กันงูที่เด่นๆเลยคือกันงูเข้าบ้านนะครับ เพราะว่าชื่อก็บอกแล้วว่าต้นพญางูจงอาง ส่วน สรรพคุณทางการรักษา หรือว่าบรรเทาอาการนะครับ เขาบอกว่าหัว ของต้นพญางูจงอางนะครับ สามารถ เอามาบด แล้วก็ผสมกับมะนาว แก้ แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ บรรเทาอาการเบื้องต้นนะครับ ไม่ใช่รักษา วันนี้เราจะมาขุด ไปปลูกที่บ้านนะครับ
ต้นที่ขุดนี้นะครับ อยู่ไม่ลึก จริงๆใช้มือถอนขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า ดินบริเวณนี้เป็นดินชุ่มน้ำนะครับ ฝนก็กำลังตกอยู่พอดีเลย ได้มาแล้วนะครับ นี่คือลักษณะของ หัวของว่านพญางูจงอางนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ สรรพคุณอยู่ที่หัวนี่เลยนะครับ ที่เอาไปทำยานะครับ ใช้บด แก้แมลงสัตว์กัดต่อย ขุดเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะพาไปดูการปลูกที่บ้านนะครับ ไปกันเลยครับ หลังจากที่ได้ ต้นว่านพญางูจงอางมานะครับ มาถึงบ้านแล้ว เราก็จะนำมาปลูกใส่กระถางนะครับ จะทำการตัดรากก่อนนะครับ แล้วก็เอาลงปลูกในกระถางเลยนะครับ